ถูกและดีมีอยู่จริงนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ปกติขายกันอยู่ 650,000 660,000 เกือบ 700,000 ผมขายไม่ถึง 600,000 เท่านั้นสำหรับเจ้าคันนี้ Mitsubishi Pajero 2.4 GLS นะครับ ปี 2015 นะครับ คันนี้เลขไมล์120,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าคุณดูคลิปมันจบคุณจะรู้คำว่ารถสดๆ จากน้ำทะเลเนี่ยหรือปลาที่มาจากน้ำทะเลสดๆเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูนะครับ ปกติจริงๆ คันนี้เนี่ยมันมาแบบเดิมๆนะ คันนี้เราพิเศษให้เราติดสเกิร์ตไปให้ใหม่รอบคันนะครับ เราจะเห็นว่าทรงคันนี้มันจะดูเต็มๆมากกว่า เพราะว่าผมใส่เพิ่มไปให้ ส่วนเดิมๆที่เหลือมันก็จะเป็นไฟหน้าเดิมๆกระจังหน้าเดิมๆนะครับ มีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับ สเกิร์ตหน้าสวย อย่างต่อไปนะครับล้อแม็กนะครับที่สำคัญน่ะคือคุณจะได้ยาง MICHELIN นะครับ ปี 2023 คุณรู้ไหมว่ายางเส้นหนึ่งเนี่ยตัวนี้มี 7,000 8,000 นะ วันนี้เนี่ยคือมันมากับเจ้าคันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับใช้ไปอีกยาวๆ ดอกเต็มๆ คมๆ แบบนี้ล้อแม็กสภาพแบบนี้ทรงแบบนี้กระจกข้างแหมมาเดิมๆนะครับเป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวมือเปิดนะครับมีปุ่มกดล็อก อันนี้ไม่รู้ว่าเปิดก็ใช้กดปุ่มเปิด ก็เวลาล็อกก็จะกระจกข้างก็จะพับอัตโนมัติ นะครับแบบนี้เลยนะฮะเวลากดเปิดมันก็จะเด้งขึ้นมานะก็เอากุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับรอบคันมีสปอยเลอร์หลังมาให้ มีสเกิร์ตหลังมาให้ มีท่อคู่มาให้ด้วยอันนี้คือผมมาติดให้เองผมเพิ่มมาให้ผมอยากให้ลูกค้าได้ใช้มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ1 2 3 4 จุดนะครับแต่คันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ มีใบปัดหลังมาให้นะครับล้อยาง เหมือนกันทั้ง4ล้อเลยผมบอกเลยว่าแค่เฉพาะยางก็เป็นหมื่นแล้วนะครับน่าจะมี 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับรอบคันสวยแบบนี้สีเต็มๆแบบนี้ JAP จัดให้นะครับเป็นที่เดียวที่ขายรถราคาถูกมากนะครับผมอาจจะโดน dealer ด้วยกันเนี่ยตำหนิได้เพราะว่าขายรถถูกนะแต่ผมอยากให้ลูกค้าได้เอาไปใช้รับรองว่าคุ้มค่าครับต่อไปครับภายนอกเนี่ยผมบอกเลยสีนะผมให้90 90 บวกเลยสภาพดีมากภายในสดกว่านี้อีกโครงสร้างเดี๋ยวพาไปดูครับวันนี้เรารีวิวคันเดียวเราอยากเจาะให้ดูให้หมดเลยว่าโครงสร้างเดิมๆเป็นยังไงไปครับ ตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ฝั่งคนขับนะครับก็ เวลาเรามองเปิดมาเนี่ยเราดูซับก่อนเฮ้ยเดิมไหมเนี่ยสติกเกอร์เดิมโรงงานแบบเนี้ย คือมันอยู่อย่างเงี้ยเรามั่นใจได้เลยว่ามันไม่มีการพ่นซับพ่นสีนะครับถ้าเป็นผมไปดูรถผมก็แทบไม่ดึงตะเข็บละแต่อันนี้เราดึงมาเนี่ยมันจะมีตัวคีบโรงงานมาอยู่ นะครับผมจะใช้คำว่าจุดเว้าสีถ้าเกิดใครดูคลิปผมบ่อยๆผมจะเรียกว่าจุดเว้าสีแล้วก็จะมีเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเดิมโรงงานนะครับเคลียร์ใจไปได้หนึ่งอย่างนะฝั่งคนขับนะครับมีตัวคีบโรงงานอยู่นะครับเม็ดเดิมๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลัง เปิดมานะครับมีตัวคีบอยู่ตรงนี้เล็กๆนะครับมันไม่ใช่สีหลุดนะเดี๋ยวเราต้องไปดูฝั่งนู้นผมมั่นใจว่ามีนะเม็ดเดิมโรงงานอยู่ครบ คันนี้เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับซับซอกในเดิมหมดนะครับก็ใครกังวลไปได้นะสำหรับโครงสร้างสองข้างฝั่งขวานะเรามาดูด้านท้ายกันหน่อย อ่ะเปิดมามองเห็นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเอาไฟส่องให้ อ่ะน็อตเดิมจากโรงงาน นะครับฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอด เห็นไหม ตะเข็บต่างๆตรงนี้เม็ดอาร์คต่างๆอยู่เดิมหมด นะครับเนี่ยตรงนี้ด้วยถ้าฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ก็ต้องมีเนี่ยเห็นไหม ถ้ากับโครงสร้างด้านหลังเนี่ยคันนี้เดิมนะครับฝาท้ายเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับก็พูดได้ว่าเป็นรถที่โครงสร้างเนี่ย เรากินกันมาด้านขวาด้านหลังเนี่ยเดิมหมดแล้วนะต่อมา เมื่อกี้มันก็มีจุดคีบเล็กๆนะผมเห็นนี่ไงผมบอกแล้วมันไม่ใช่สีหลุดเห็นปะมันเป็นจุดเดิมโรงงานที่เขาคีบมานะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับซับในสีข้างในสีเดิมหมดเลยนะ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะผมเจาะโครงสร้างให้ดูแบบชัดๆลึกๆเพราะว่ามีลูกค้าต่างจังหวัดที่สนใจอ่ะจะได้สบายใจจัดไปนั้นเลยไม่ต้องเดินทางมามันเสียเวลาครับ จุดเว้าสีเมื่อกี้ตรงนี้นี่เห็นไหมจุดคีบโรงงาน ฝั่งนั้นมีฝั่งนี้มีนะครับเม็ดเดิมโรงงานอยู่ครบหมด ประตูไม่เคยถอดซับสีไม่เคยทำนะครับก็ใช้คำว่าในส่วนของ body นะ เกือบ 100% แล้วนะครับเหลือแค่เฉพาะห้องเครื่องนะครับที่เป็นด้านหน้าเรามาดูกันหน่อยว่าในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู แผ่นกันความร้อนเดิมอยู่โรงงานครบ สีดูแห้งๆแบบนี้เนี่ยมั่นใจเลยว่าเดิมแต่คราวนี้เราจะดูว่ามันเป็นฝาที่เปลี่ยนมาเป็นฝาเดิมโรงงานหรือเปล่าเราก็ต้องมาไล่ดูว่าฝามีการถอดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ คันนี้นะครับนี่น็อตแหวนเนี่ยสีไม่มีขยับเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับเท่ากับว่าไม่เคยถอดแล้วนะฝากระโปรงคานหน้าเราดูมาสีแห้งๆเดิมๆกับสีใต้กระโปรงมันสีเดียวกันเลยนะครับไม่มีความเงาหรืออะไรที่แตกต่างกันนะครับ แก้ม น็อตแก้ม ไม่เคยถอดสีเต็มๆนะครับ เนี่ย นะครับเดิมๆหมด ฝั่งนี้ เดิมๆเหมือนกันเราจะเห็นอย่างเงี้ยเดิมๆสีไม่เคยขยับนะคานหน้าเดิมหมดทั้งชุดสีเดิมหมดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูว่าตัวนี้มันมีการถอด maintenance ไหม คานหน้านี้มีขยับนิดนึงเห็นไหมเราจะเห็นว่าช่องสีตรงนี้มันขยับนิดนึง นะครับ คืออย่างเงี้ยที่ผมคิดว่าตัวนี้มันถอดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันแสนโลแล้วมันต้องมีการ maintenance แน่นอนอาจจะต้องมีการถอดมาล้างแอร์ล้างเขาเรียกว่าแผงแอร์ด้านหน้าเนี่ยมีถอดนะครับถ้ามันเดิมหมดเลยแสดงว่าไม่เคยล้างแอร์เลยนะกับเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็เนี่ย คราบน้ำยาทำความสะอาด ตกใจหมดนึกว่า โดนลูกค้าว่าซะแล้วนะครับอ่ะโอเค ดิวจบในเรื่องของโครงสร้างนะครับบอกเลยว่าเดิม 100% นะครับกับเจ้า Mitsubishi Pajero นะครับตัว GLS นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหน่อยผมบอกว่ามันมีไม่เดิมอยู่นิดนึงมันคืออะไรครับเดี๋ยวไปดูกัน เปิดเข้ามานะครับในรถเนี่ยเราจะเห็นว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับคือสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมคือตัวผิวสัมผัสตรงก้นกับด้านหลังเราเนี่ยคือลายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับข้างหลังนิดนึงนะครับแต่ผมพูดเลยว่าดูไม่ออกนะครับเพราะว่ามันดูใหม่และมันดูสวยมากนะครับ มีเท้าแขนวางแก้วด้วย2ใบเบรกมือไฟฟ้านะครับแอร์ออโต้นะครับมีจอ Android ให้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับปรับเครื่องเสียงได้กระจกข้างปรับไฟฟ้ามี park sensor นะครับปรับการลื่นไถลนะครับ central lock กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานมีลำโพงที่ประตูมาให้ นะครับทั้ง2ข้างเลยนะครับคันนี้ภาษีปี68แล้วด้วยก็ซื้อไปก็ใช้ยาวๆเลย ฟิล์มเป็นฟิล์ม 3M นะครับสภาพยังดีอยู่นะมีบานหน้านิดหน่อยที่อาจจะลอกนะครับลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าจบเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะสำหรับฟิล์มบานหน้าฟิล์มที่เหลือยังสภาพดีอยู่นะครับคราวนี้ปาเจโร่นี่ ข้อดีของเขาผมพูดเลยว่าเป็นรถที่ขับแล้วนั่งแล้วขับเหมือนรถเก๋ง ตัวเบาะเนี่ยมันจะไม่เหมือน Fortuner จะรู้สึกนั่งสูงๆหน่อยแต่ปาเจโร่จะนั่งเหมือนรถเก๋งนะครับ เนี่ยปรับสูงต่ำได้คือรถเขาเป็นรถ SUV ที่นั่งเหมือนรถเก๋งจะทำให้ความสะดวกสบายในการขับรู้สึกสบายกว่าคือ Fortuner มันจะมีความเป็นกระบะที่จะต้องนั่งแบบนี้นะครับแต่ปาเจโร่นั่งเหมือนรถเก๋งเลยเพราะว่าตอนคันนี้ผมเคยได้ลองขับตอนที่มันเป็นออกมาป้ายแดงใหม่ๆนะครับรู้สึกก็จริงๆก็ชอบแหละแต่ตอนนั้นมีรถอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ ประมาณนี้ครับแอร์แบ็กคู่นะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันหน่อยครับพูดเยอะแล้วเสียเวลาบอกเลยว่าโคตรสบายไปครับ นี่ครับด้านหลังที่ผมบอกว่าตัวผิวสัมผัสมันอาจจะไม่เหมือนกันตรงนี้นะ ลายต่างกันนิดนึงอันนี้ลายเขาจะเหมือนม้าลายดำๆแต่ข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนแบบ ลายเป็นแบบ ดอกจันดอกจันนิดๆนะครับแต่ดูแทบไม่ออกนะ มีที่วางแก้วมาให้นะครับนี่ไงไฮโซวะ ด้านหลังนะครับเบาะเนี่ยปรับพับได้นะเนี่ย ปรับเอนได้นะครับ คนนั่งก็ ถือว่าโอ้สบาย สบายแต่จะรู้สึกสูงๆหน่อยนะแต่ยังไงเฮดรูมเขาเหลือเยอะอยู่แล้วเราสามารถปรับแอร์ ของคนแถว2เนี่ยจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใครร้อนใครหนาวเนี่ยแต่ละคนแยกได้เลยไม่ต้องไปกลัวนะครับเปิดปิดตรงนี้ได้ ผ้าหลังคาใหม่มากคันนี้นี่คือเป็นรถไมล์120,000ที่สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะรถกี่ปีเนี่ย7 ปี120,000วิ่งไม่เยอะครับวิ่งตกปีหนึ่งเท่าไหร่หมื่นกว่าโลเองไม่ถึง 20,000 ด้วยวิ่งน้อยมากแล้วก็ขับดีมากๆนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะประมาณนี้นะครับด้านหลังเมื่อกี้เราให้ดูแล้ว เป็นไงกับสภาพ เดี๋ยวเราไปดูราคาจริง ๆ ว่าคันนี้ผมขายเท่าไหร่ แล้วรับรองว่าคุณจะตกใจและซื้อแน่นอนครับ สำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ GLS ปี 2015 นะครับ G Auto คันนี้นะครับ ราคาพิเศษ 569,000 บาท ผมบอกแล้วว่าไม่ถึง 600,000 ผ่อนเริ่มต้นนะครับ 7 ปีอยู่ที่มัน 11,000 กว่าบาท เท่านั้นเอง เครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย inbox เข้ามา หรือโทรเข้ามาหาเราที่ 0988269092 นะครับ คุณหลันจะดูแลคุณเองนะครับ แล้วก็เบอร์สำรองครับ 0864956653 Line @JAP Auto Car Facebook นะครับ JAP Auto Car รถมือ 2 ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วกับเจ้า Pajero SUV ราคาที่ถูกที่สุดในตลาด ย้ำคำเดิมว่าถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้ ยังไงต้องขอบคุณแล้วก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามนะครับหารถสวยๆ หรือข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถนะครับ ติดตามของเราได้ที่ JAP Auto Car รถมือ2นะครับหรือ YouTube นะครับช่องนิพพานรถมือ2นะครับรับรองคุณจะได้เจอรถสภาพดีๆ รถสวยๆ แน่นอนครับ